ตั้งใจกำหนดให้มันดีๆ ให้มันดีตลอด รวมจิต ให้มันเป็นหนึ่งเดียว อยู่ในร่างกาย ฐานใดฐานหนึ่ง ได้หมด ไม่ให้มันออกนอกร่างกาย ร่างกายเหมือนกับ เป็นภาชนะ รองจิต ร่างกายเป็นเหมือนภาชนะ ร่างกายเป็นเหมือนภาชนะ เรารวมจิต ให้มันเป็นหนึ่ง อยู่กับร่างกาย ฐานใดฐานหนึ่ง ละวางความคิดไปนั่นแหละ แล้วใจของเราจะมีพลัง เราจะรู้จักคำว่าพลังปีติพลังสมาธิ พลังแห่งความสงบ สันติ ระงับ จากความคิดวุ่นวายสับสน ในภายนอกออกไป จะไม่เกี่ยวกัน รวมจิต ให้มันเป็นหนึ่งเดียว กับร่างกาย อยู่กับร่างกายตลอดกาลเวลา ทำความเพียรพยายามอยู่เช่นนั้น ละวางความคิดถึงสิ่งทั้งปวงออกไป รวบรวมจิต รวมจิตให้มันเป็นหนึ่งเดียว อยู่ในร่างกาย โดยสติสัมปชัญญะ ความเพียร ประคับประคอง รวมจิต ให้มันเป็น หนึ่งเดียว ให้มันเป็นหนึ่งเดียว อยู่ในจุดใดจุดหนึ่งของร่างกายนั้น หรือใครจะ วิ่งดูกระดูกตรงนั้นบ้างดูกระดูกตรงนี้บ้าง จะวนไปวนมาดูกระดูกตรงนั้นตรงนี้ซะก่อน วนกลับไปกลับมาพิจารณา เราจึงค่อยมาหยุดนิ่ง เราจึงค่อยมา ทำความหยุดนิ่งในจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ ฐานใดฐานหนึ่งอย่างที่บอกนั่นนะ ทบทวนกำหนด รวมจิตให้มันเป็นหนึ่งเดียว รวมจิต ให้เป็นหนึ่งเดียว แล้วจิตของเรามันจะเป็นหนึ่งเดียว อยู่กับร่างกายนั้น จิตของเรามันจะปรากฏ เป็นหนึ่ง แล้วมันก็ไม่มีรูปร่างหรอก มันไม่มีรูปร่างกายหรอก แล้วเราจะสัมผัส ถึงจิตของเรา มีลักษณะธาตุรู้ กำลังรวบ กำลังรวม ให้มันเป็นหนึ่งเดียว อยู่ในร่างกายนี้อยู่ ด้วยความเพียรชอบดำริชอบระลึกชอบตั้งมั่นชอบ ปัญญาเห็นชอบ เห็นชอบตามที่ท่านแนะนำท่านบอก มีความเห็นชอบข้างในเราจะฉลาด ฉลาดในการตั้งจิต ฉลาด รู้เท่าทัน ความคิดถึงสิ่งทั้งหลายทั้งปวงภายนอกฉลาดรู้เท่ารู้ทันรู้จักหลบหลีกมันละวางมัน รวมจิต ให้เป็นหนึ่งเดียว อยู่ในร่างกายนี้ให้ได้ อยู่กับความรู้ตัวทั่วพร้อมก็ได้ อยู่กับลมหายใจเข้าออกก็ได้ ฐานใดฐานหนึ่งก็ได้ หรือจะวนกลับไปกลับมา จึงค่อยมาหยุดนิ่ง อยู่ในฐานใดฐานหนึ่ง ก็ได้หมด ประเด็นสำคัญว่า บางที เราจะวนไปวนมาก็ประเด็นสำคัญคือเราต้องละวางความคิดข้างนอกออกให้ได้ แล้วมันก็สงบได้เหมือนกัน มันจะกำหนดวนไปวนมาอยู่ใน หลายๆฐานในร่างกายก็ตาม กำหนดวนไปวนมาอยู่ในฐานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่หรือวนไปวนมาดูร่างกระดูกตับไตไส้ปอดก็ตาม ขณะนั้นเวลานั้นคือเราต้อง ละวางความคิดข้างนอกออกให้หมดละออกไป รวมจิตให้มันเป็นหนึ่งเดียวอยู่ในร่างกายนั่นแหละ มันจะสงบ ไม่มีที่จะไม่สงบไม่มี เราจะพักอยู่ในความสงบของเรา เมื่อสงบก็พัก บางคนรู้เห็นท่านั่งก็สงบแล้วล่ะ ละวางความคิดออกไป บางคนก็ อยู่เอาความรู้สึกไว้ที่ก้นดูลมกระทบในท้องละวางความคิดข้างนอกออกไปแค่นั้นมันก็สงบแล้วล่ะ ถ้าทำต่อเนื่อง บางคนละวางความคิดข้างนอกไปอยู่กับลมหายใจเข้าออกอย่างเดียว นานๆไปต่อเนื่องไปมันก็สงบแล้ว นั่นแหละ คือการรวมจิต ให้เป็นหนึ่งเดียว อยู่ในฐานที่หนึ่ง รวมจิตให้เป็นหนึ่งเดียว อยู่ที่ลมกระทบในท้อง รวมจิตให้เป็นหนึ่งเดียว อยู่กับลมหายใจเข้าออกรวมจิตให้เป็นหนึ่งเดียว อยู่กับท่านั่ง อยู่กับลมหายใจเข้าออก ไม่มีเหลือ หรือรวมจิตให้เป็นหนึ่งเดียว อยู่บริเวณใบหน้าดูลมกระทบปลายจมูกดูลมเข้าออกปลายจมูกละวางความคิดข้างนอกออก สงบทั้งนั้นแหละ ไม่มีเลย นั่นแหละคือพลังจิต พลังสมาธิ การรวมจิต ให้เป็นหนึ่งเดียว อยู่ในร่างกายนั่นนะ แล้วเราจะมีความสุขเรียนรู้ เราต้องอยู่ด้วยการเรียนรู้รับรู้เรียนรู้ ต่อสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อจิตใจของเรา ดวงวิญญาณของเรา ซึ่งวันข้างหน้าจะต้องลาจากโลกนี้ไป ทอดทิ้งร่างกายนี้ ชีวิตร่างกายลมหายใจ จะมีประโยชน์ต่อจิตใจ ตรงที่จิตใจนั้น ไหวคว้าเอาประโยชน์ จากมันได้โดยการ ฝึกนั่งสมาธิอยู่เป็นประจำ ก่อนนอนก็ฝึกทุกวันได้ ตอนนี้แหละสำคัญ ปัจจุบันมีความอดทนอดกลั้น การเวลาควรอดทนอดกลั้นก็อดทนอดกลั้น การเวลามันง่วงนอนก็เอาชนะมัน โดยการกั้นลมหายใจเข้าลึกๆกั้นลมบัง ทำความรู้ชัด ความง่วงความขี้เกียจสลับกับดูลมหายใจ นั่งตั้งกายตรงเสมอไม่จะไปนั่ง ตัวงอตัวคดไปหมด พยายามอยู่เช่นนั้น ให้รู้จักคำว่า รวมจิตให้มันเป็นหนึ่งเดียว อยู่กับร่างกาย แล้วใจมันจะเป็นหนึ่ง ใจที่เป็นหนึ่งมันก็เป็นหนึ่ง เมื่อมันเป็นหนึ่งเดียวอยู่กับลมอยู่กับท่านั่ง อยู่กับลมกระทบท้องแล้วเนี่ย ใจมันจะรวม ใจมันจะรวม มันจะรวมเป็นหนึ่งเดียวของมันอยู่ข้างใน ข้างในกาย ในตัวของมัน ความสงบสันติสุข ไม่ต้องไปเรียกร้องที่ไหน แล้วมันเป็นความสุขที่แท้จริง เกิดจาก การบำเพ็ญ ฝึกสติฝึกสมาธิ นี่มันเป็นสมาธิที่ละเอียดขึ้น สมาธิในการกระทำการงานยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน นั่นก็เป็นสมาธิระดับหนึ่ง ซึ่งเราจะต้องฝึกเหมือนกัน แต่สมาธิในลักษณะนี้มันเป็นการพักผ่อนจิตใจของเรา อันนี้มันเป็นการพักผ่อนหย่อนใจ กำหนดเข้าไปอีก อย่าไปท้อถอยในการกำหนดเดี๋ยวมันจะ เมื่อมันรวมเป็นหนึ่งอยู่จุดใดจุดหนึ่งได้ดีแล้วเนี่ยละวางความคิดข้างนอกออกไป เดี๋ยวมันก็ลื่นไหลเข้าไป ใจมันจะเลื่อนไหล เข้าไปสู่ความสงบระงับ อยู่ในความเป็นหนึ่งเดียวของมัน แล้วมันจะถึงบางอ้อน้องอ้อ ที่ท่านว่า สงบเพียงใดเราจะรู้จัก มีปัญญา มีสติมีปัญญาประคับประคองจิต ละวาง ความคิดข้างนอกออก ฉลาดในการฝึก สติปัญญารู้เท่าทันความคิด รู้เท่าทัน ลมหายใจเข้าออกรู้เท่าทันร่างกายนั่ง แล้วก็ประคองจิต ให้อยู่กับลมให้อยู่กับท่านั่งอยู่อย่างนั้น อยู่กับกายอยู่นั้น ฉลาด รู้เท่าทัน พฤติการของความคิดของเรา ดีก็ไม่เอาชั่วไม่เอาละให้หมด ในระยะเวลานี้สามารถจะฝึกกันได้ทั้งวัน แต่ว่าในตอนนั่งนี้มันจะละเอียดนิดนึง มันจะเป็นความสงบถ้าเราได้รับมันก็เป็นความสงบมาก ต้องให้รู้จักให้ได้ ตั้งใจ อีกระยะหนึ่ง ก็จะไปลืม อย่าให้มันมีอาการเกร็งของร่างกายกำหนดให้มันพอดี พอดีพอดีของเรา หัดวางให้มันพอดี ไม่หนีออกจากร่างกายเราเลย แล้ววันทั้งวันเราก็สามารถที่จะฝึกได้ทั้งวัน เพียงแต่ว่าตอนนั่งเนี่ย เวลาจิตมันรวมมันจะรวมละเอียดละเอียดกว่าการยืนเดิน แล้วเรามีโอกาส ก่อนนอนทุกวันเราก็ฝึก แต่วันทั้งวันเราก็ต้องฝึก ก็อย่างน้อยก็มีสมาธิ รวมจิตอยู่กับร่างกายได้ระดับหนึ่งแล้วยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน มันมีสมาธิในการกระทำการงานของเรา มันสำคัญ ตั้งใจ ให้มันต่อเนื่อง กำหนดให้ต่อเนื่องต่อเนื่องอย่างเดียว หรือตอนเนี้ยใครเกิดความทุกข์แล้ว ถ้าเกิดความทุกข์ก็ให้กำหนด พิจารณาดูกระดูกศีรษะกระดูกขาไก่ กระดูกไหปลาร้าสลับกับดูกระดูกในแข้งในขา ให้บริกรรมสอนใจว่าไม่ใช่เรา มีความคิดบริกรรมสอนใจว่าไม่ใช่เรา แล้วก็ให้น้อมจิตไปสัมผัสด้วย สัมผัสถึงกระดูกจริงๆว่ากระดูกจริงๆมันก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวด ทุกข์ก็เป็นเรื่องของมัน กระดูกก็เป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรา เราคือจิตกำหนดพิจารณาอยู่อย่างนั้น พิจารณาตั้งจิตอยู่ในกายบางทีก็จดจ้องมองดูเฉยๆก็ได้ จดจ้องมองดูความทุกข์มองดูกระดูกก็ให้มีความคิดสอนใจด้วย อาการจดจ้องทำความรู้สึกซึมซับเข้าไปในกระดูกเข้าไปในความทุกข์ก็ต้องมี ความคิดสอนใจก็ต้องมี อาการของจิตที่จดจ้องทำความซึมซับเข้าไปที่กระดูกเข้าไปที่ความทุกข์เข้าไปที่ลมหายใจนั่นนะ ก็ต้องมี ความคิดสอนใจว่า กระดูกร่างกระดูกลมหายใจก็ไม่ใช่เราร่างกระดูกก็ไม่ใช่เราความทุกข์ก็ไม่ใช่เราก็ต้องมีความคิดสอนใจตรงนั้น ความคิดสอนใจนี้ มีพอประมาณไม่ต้องไปมีเยอะอะไร ไม่ต้องมีเยอะ มีพอสมควร แต่อาการของจิตการทำความรู้สึกเข้าไปซึมซับเข้าไปในกระดูกซึมซับเข้าไปในกระดูกขากรรไกรกระดูกศีรษะกระดูกไหปลาร้ากระดูกไหปลาแดก ซึมซับเข้าไปในความทุกข์ซึมซับเข้าไปใน ลมหายใจเข้าออกนะ จิตตรงนั้นต้องมี อยู่ตลอดกาลเลย มีอยู่อย่างนั้นแหละ จิตตรงนั้นไม่ใช่ความคิด จำไว้นะ จิตตรงนั้นไม่ใช่ความคิด ให้มันสัมผัสถึงกระดูก สัมผัสถึงลมถ้าความทุกข์เกิดขึ้นก็ให้มันสัมผัสดูความทุกข์ด้วย สัมผัสโดยเฉพาะความทุกข์เกิดขึ้นนะ การที่มันจะเกิดปัญญาปล่อยวางความทุกข์ปล่อยวางร่างกายได้ก็ต้อง ให้จิตนั้นมันสัมผัส ซึมซับดูความทุกข์ดูกระดูกขากรรไกรกระดูกไหปลาร้า ขากรรไกรกระดูกศีรษะสลับกัน ซึมซับดูลมด้วย ส่วนความคิดสอนใจเป็นอาการอันหนึ่ง ให้มันเป็นรอง ก็ต้องคิดสอนใจด้วยขณะเดียวกัน จิตที่ทำความรู้สึกซึมซับเข้าไปที่กระดูกที่ลมหายใจที่ ความทุกข์นั้นน่ะให้มันซึมซับเข้าไป แบบสังเกต สังเกตเห็น รู้ลักษณะของกระดูกรู้ลักษณะของความทุกข์รู้ลักษณะของลมหายใจ ว่าลักษณะมันไม่เหมือนกัน ให้เห็นความต่าง ให้เห็นความต่างอันต่างจริงว่ารูปร่างหน้าตาของกระดูกรูปร่างหน้าตาของลมหายใจรูปร่างหน้าตาของความคิดรูปร่างหน้าตาของความทุกข์น่ะมันไม่เหมือนกัน ให้เห็นความแตกต่างให้ได้ ถ้าเราเห็นความแตกต่างนั่นแหละจะเกิดปัญญา ปัญญาญาณมันจะเกิดวิปัสสนาญาณมันจะเกิดปัญญาอันเลิศมันจะเกิด ถ้ามันเห็นความแตกต่างเช่นนั้น แล้วมันจะปล่อยวาง มันจะได้ปัญญา มันจะได้ดวงปัญญา ดวงตาเห็นธรรมอันวิเศษ เห็นว่าไม่ใช่ตน ทำความรู้สึกซึมซับเข้าไปที่ลมหายใจที่ความทุกข์ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างแรงกล้าทำความรู้สึกซึมซับเข้าไปที่กระดูกไหปลาร้ากระดูกขากรรไกรกระดูกศีรษะ ทำความซึมซับเข้าไปแบบสังเกต แบบวิเคราะห์ แบบสังเกต ให้เห็นความต่าง ให้เห็นความแตกต่าง ว่ากระดูกก็เป็นอย่างหนึ่งลมหายใจก็เป็นรูปร่างหน้าตาของกระดูกก็เป็นอย่างหนึ่ง รูปร่างหน้าตาของลมหายใจก็เป็นอย่างหนึ่ง รูปร่างหน้าตาของลมหายใจก็เป็นอย่างหนึ่ง รูปร่างหน้าตาของความทุกข์ก็เป็นอย่างหนึ่งของความสุขก็เป็นอย่างหนึ่ง ของสภาวะความเย็นในร่างกายมีไหมความร้อนมีหมดแหละ รูปร่างหน้าตาของความเย็นความร้อนความอ่อนของเนื้อหนังความแข็งของกระดูก รูปร่างหน้าตาของมันไม่เหมือนกันแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง ดินน้ำไฟลม รูปร่างหน้าตาของผมของขน ของเล็บของฟันของหนังของเนื้อของเอ็นของกระดูกทุกส่วนรูปร่างหน้าตาของมันไม่เหมือนกัน รูปร่างหน้าตาของผมก็อย่างหนึ่งของขนก็อย่างหนึ่งของเล็บของฟันของเนื้อของหนังของเอ็นของกระดูกก็อย่างหนึ่ง ให้เห็นความแตกต่างกันไป ถ้าใครมีความสามารถระลึกกลับไปกลับมาได้ละเอียดละอออย่างนี้ได้ก็ ทำความรู้สึกซึมซับเข้าไปให้ละเอียดละออได้อย่างนี้ ถ้าใครมีวาสนา เป็นคน ที่มีวาสนา ก็ทำอย่างนี้ได้ ถ้าใครยังทำอย่างนี้ไม่ได้ก็เอาไว้ก่อน ให้ดู ไม่ต้องไปดูเยอะขนาดนั้น อย่างเช่นทำความรู้สึกซึมซับเข้าไปที่กระดูกขากรรไกรกระดูกศีรษะ กระดูกไหปลาร้า ทำความรู้สึกซึมซับเข้าไปที่ลม ที่ความทุกข์ที่เกิดขึ้น แค่นี้ก็ได้ มันก็จะทำให้เรา เกิดปัญญาเหมือนกันปล่อยวางร่างกายปล่อยวางความทุกข์ได้เหมือนกัน รู้จักปล่อยวางร่างกายปล่อยวางความทุกข์ได้ รูปร่างหน้าตาของกระดูก ก็อย่างหนึ่งรูปร่างหน้าตาของลมหายใจก็อย่างหนึ่งรูปร่างหน้าตาของความสุขความทุกข์ในกายก็อย่างหนึ่งรูปร่างหน้าตาของกระดูกขากรรไกรกระดูกศีรษะกระดูกไหปลาร้าก็อย่างหนึ่ง ที่ให้กำหนดดูกระดูกช่วงเนี้ยก็เพราะว่าความทุกข์มันเกิดข้างล่างใช่ไหม เวลาเราเคยส่องกระจกดูนะเราจะจำกระดูกตรงนี้ได้กระดูกไหปลาร้ากระดูกศีรษะกระดูกขากรรไกรของเราเนี่ย เราจะเห็นชัดมาก แล้วเราจะนึกเห็นง่าย นึกเข้าไปซึมซับทำความรู้สึกซึมซับเข้าไป ความคิด สอนใจให้มันมีน้อย ทำความรู้สึกซึมซับเข้าไป สังเกต ให้เห็นความแตกต่างกันนะ ความคิดก็แตกต่างจากกระดูกกระดูกก็แตกต่างจากความคิด ทุกข์ก็แตกต่างจากสุข สุขก็แตกต่างจากทุกข์ทั้งทุกข์กายทั้งทุกข์ใจ รูปร่างหน้าตาของกระดูกไม่เหมือนกับ ความทุกข์ ทำความรู้สึกซึมซับเข้าไปเช่นนั้น ให้มันเห็นความแตกต่างให้ได้ แต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันหรอกสภาวะความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งความสุขความทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายมันก็ไม่เหมือนกัน แต่ละอย่าง ทำความรู้สึกซึมซับเข้าไปอย่างที่ว่าเนี่ย ซึมซับเข้าไป ทำความรู้สึกซึมซับเข้าไปสังเกต ให้เห็นความแตกต่างของ สภาวะธรรมในร่างกายของเราให้ได้ เราทำความรู้สึกซึมซับเข้าไปให้เห็นสภาวะธรรม ให้เห็นความแตกต่าง ของมันน่ะมันสุดยอดเนี่ยมันจะเกิดปัญญาที่สุดยอดมาก มันจะเป็นลาภอันประเสริฐของเรานะมันจะได้ ปัญญาเห็นธรรมได้ดวงปัญญา ได้ดวงตาเห็นธรรมเห็นว่ามันไม่ใช่เรา ใจมันก็ปล่อยวางเป็นเอกเทศได้ใจมันจะรู้จักปล่อยวางเป็นเอกเทศเป็นตัวของมัน แล้วเราจะรู้จักตัวของเราที่แท้จริงว่า มันไม่ใช่รูปร่างหน้าตาของกระดูกมันไม่ใช่รูปร่างหน้าตาของความทุกข์มันไม่ใช่รูปร่างหน้าตาของความคิด มันมีลักษณะเป็นธาตุรู้เท่านั้น เป็นเอกเทศเฉพาะตน แล้วมันจะรู้ชัดในตนในสภาวะจิตเดิมแท้ของเรา มันเป็นจิตดั้งเดิมมันเป็นตัว แท้จริงของเรา แล้วเราจะละความเห็นผิดได้ว่า ร่างกายนี้เป็นเรา เราจะละความเขาเบาปัญญา ที่เราเข้าใจมาตลอดทั้งชีวิตว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราที่จริงแล้วมันไม่ใช่เราของเรา ไม่ใช่ เราต้องอาศัยเจริญสติสมาธิซึมซับเข้าไปอย่างนั้นปัญญาซึมซับเข้าไป ให้เห็นความแตกต่างของมัน ของกายเวทนาจิตธรรม ร่างกระดูกความทุกข์ความสุขความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งความสุขความทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกาย ทุกคนจะมีเหมือนกันหมด ความทรงจำภาพต่างๆ ภาพต่างๆมโนภาพในใจความคิดนึกนั่นแหละ รูปร่างหน้าตาของมันมันไม่เหมือนกันสักสิ่งสักอย่างให้เห็นความแตกต่างกันไป เห็นความแตกต่างกันนั่นนะ มันก็เกิดการแยกแยะของมัน มันเกิดการแยกแยะ นั่นแหละมันแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นอะไรมันมีทักษะไง มันมีทักษะนะ มันแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นอะไร ว่ากายก็อย่างหนึ่งร่างกระดูกก็อย่างหนึ่งความทุกข์ก็อย่างหนึ่งลมหายใจก็อย่างหนึ่ง รูปร่างหน้าตาของผม ก็อย่างหนึ่งรูปร่างหน้าตาของขนของเล็บของฟันของหนังของเนื้อของเอ็นของกระดูกทุกส่วนรูปร่างหน้าตาของมันก็ไม่เหมือนกันเนี่ยมันเกิดทักษะ คือปัญญา คือการแยกแยะใช่ไหมมันมีการแยกแยะของมันเนี่ย แยกแยะ ความคิดก็อย่างหนึ่งก็ไม่เหมือนกับกระดูกก็ไม่เหมือนกับ ว่าลักษณะรูปร่างหน้าตาของความคิด ก็ไม่เหมือนกับความสุขความทุกข์ ไม่เหมือนกับสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งไม่เหมือนกับความร้อนความอ่อนความแข็งความสุขความทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกาย รูปร่างหน้าตาของความคิดก็ไม่เหมือนกับลมหายใจเข้าออกรูปร่างหน้าตาของความคิดก็ไม่เหมือนกับความทุกข์ความสุขในร่างกาย นั่นแหละให้มันเห็นความแตกต่าง ถ้าอยากได้ดวงตาเห็นธรรมอ่ะ ได้ดวงปัญญาอันวิเศษนั่นน่ะ ปัญญาของพระอริยบุคคลเนี่ยมันจะเกิดในใจนะเวลามันเกิดมันจะเกิดในใจ เกิดในใจจากการที่เราพยายามกำหนดเข้าไปอย่างที่ว่านั้นน่ะมันจะเกิด ถ้าเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นลาภอันประเสริฐ ชีวิตนี้มันจะไม่แก่เจ็บตายไปโดยเปล่าประโยชน์ มันจะเห็นคุณค่าของการเกิดมาเป็นมนุษย์ มันไม่แก่เจ็บตายไปโดยเปล่าประโยชน์ มันไม่ไร้ประโยชน์แต่ร่างกายนี้ต้องแก่เจ็บตายไปไร้ประโยชน์แน่นอนตายแล้วเอาไปไม่ได้ แต่คุณงามความดีที่สะสมไว้ในจิตใจนั่นนะถ้าเราได้ดวงปัญญาดวงตาเห็นธรรมนะมันจะพ้นไปจากความทุกข์ความโศกมันจะไม่ทุกข์ไม่โศก ต้องให้มันเห็นคุณค่า แล้วมันจะเห็นคุณค่า แล้วมันจะมีบุญ ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนานั่นน่ะมาได้ยินได้ฟังธรรมเนี่ยมารู้จักปฏิบัติธรรมเช่นนี้มันจะไปหาได้ที่ไหนอ่ะ มันจะเห็นคุณค่ามันจะรู้จัก พญามัจจุราชคือความตายนั่นน่ะมันแน่นอนความตายจะมาพรากชีวิตของทุกๆคนไป ความตายจะต้องมาเอาชีวิตของทุกๆคนไปจะช้าจะเร็วก็ตาม แต่ดวงจิตของเราหลังความตายมันจะไปที่ไหนกัน ตอนนี้ถ้าเราฝึก การตั้งจิตไว้ดีเช่นนี้เป็นมงคลชีวิตมงคล38ประการ ต้องทำให้มีขึ้นในตน การตั้งจิตไว้ชอบ ที่พระท่านบอกนั่นน่ะพระท่านพยายามเป็นผู้นำทางวิญญาณให้อยู่พยายามบอกกล่าวอยู่ให้รู้จัก แก่นสารสาระ แก่นสารสาระที่แท้จริงของจิตใจของเรา ที่จิตใจเราพึงจะได้รับอ่ะที่จิตใจของเรา จะต้องได้รับสมควรที่จะได้รับ ส่วนร่างกายนี้ต้องแก่เจ็บตายไป แต่จิตใจของเราอ่ะมันจะเป็นอมตะตลอดกาลนั่นนะมันต้องอาศัยธรรมะอาศัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง แล้วมันจะไปรู้ได้ยังไงเรา มันมีพระพุทธเจ้าพระธรรมอ่ะ มีพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติชอบนั่นแหละเป็นที่พึ่ง ทางจิตใจ เพื่อน้อมเอาพระธรรมมา ให้มันได้ที่พึ่งในใจให้มันเกิดความฉลาดอยู่ในใจ ฉลาดรู้กำหนด ซึมซับ อยู่ในร่างกระดูกอยู่ในความทุกข์อยู่ในลมหายใจ แยกแยะ นั่นมันจะแยกแยะได้ให้เห็นความแตกต่างของมัน แล้วมันจะไม่เห็นว่าเป็นเราถ้ามันเห็นความแตกต่างแล้วมันก็จะไม่เห็นว่าเป็นเราเลย รูปร่างหน้าตาของกระดูกก็ดีรูปร่างหน้าตาของ ความสุขความทุกข์ในกายรูปร่างหน้าตาของความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งความสุขความทุกข์ในร่างกายรูปร่างหน้าตาของกระดูกมันไม่เหมือนกันเลยแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง จิตเราเป็นผู้รู้เป็นผู้กำหนดเป็นผู้พิจารณา เป็นผู้ทำความรู้สึกซึมซับแยกแยะ เห็นความแตกต่างจิตเป็นผู้เห็นความแตกต่าง รูปร่างหน้าตาของความคิดก็ไม่เหมือนกับกระดูกไม่เหมือนกับความทุกข์เห็นความแตกต่างตลอดเลย จิตมันเห็นความแตกต่างเช่นนั้นน่ะ จิตมันจะเห็นว่าเป็นเราหรือ มันก็ไม่เห็นว่าเป็นเราน่ะสิ เมื่อการเห็นความแตกต่างนั่นน่ะมันจะทำให้เราเกิดปัญญา เกิดความรู้แจ้ง สภาวะ ในตัวเราเป็นอย่างไรในตัวคนอื่นทั้งโลกทั้งใบเหมือนกันหมด การดำรงสมาธิเช่นนี้สำคัญนะ เวลาทำสมาธิฟังธรรมก็ต้องทำสมาธิไว้ที่กาย การฟังธรรม แบบที่ เทศให้ฟังเนี่ย ประสงค์ให้เรารู้จักกำหนดตรงนั้นเป็นหลัก ฟังธรรมเพื่อจะเอาประโยชน์ แล้วปฏิบัติธรรม ไปในตัวนั้นน่ะ เราต้องเข้าใจกำหนดของเราข้างในนั้น จึงจะเป็นการฟังธรรมที่ถูกต้องจำไว้ ฟังธรรม ฟังธรรมะปฏิบัติมันต้องเป็นอย่างนั้น มันต้องกำหนดภาวนาไปในตัวมันถึงจะเข้าใจลึกซึ้งจำไว้ อย่างที่ท่านบอกนั่นนะ ชีวิตเราจะไม่เป็นหมันเปล่าไม่เสียชาติเกิด เกิดกับเขามาสักคนหนึ่ง ไม่ปล่อยมันแก่เจ็บตายไปโดยเปล่าประโยชน์ นั่นแหละ รวมจิตให้มันเป็นหนึ่งเดียว อยู่กับร่างกายนั่นนะเป็นตัวหลักการเลย เป็นตัวหลักการที่จะทำให้เราเกิดปัญญาญาณรู้แจ้งหมด เห็นความแตกต่างของรูปร่างหน้าตาของผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกรูปร่างหน้าตาของกระดูกของลมหายใจของความทุกข์ รูปร่างหน้าตาของความคิดแต่ละสิ่งแต่ละอย่างมันจะเห็นแจ้ง เห็นวิเศษ เป็นวิปัสสนารู้แจ้ง มันก็รู้จักปล่อยวางของมันมันก็เป็นอิสระอยู่ภายใน นั่นน่ะรู้จักปลดปล่อยวาง รู้จัก ปลดปล่อยดวงวิญญาณของเราให้มันเป็นอิสระ รู้จักปลดปล่อยดวงวิญญาณของเราให้เป็นอิสระกัน เป็นอิสระชั่วครั้งชั่วคราวต่อไปทำมากขึ้นทำมากขึ้นขยันหมั่นเพียร มันก็จะเจริญขึ้น อย่างน้อยเราก็กำหนดเป็นปัจจุบันอย่างเงี้ย ที่จะได้ดวงตาเห็นธรรมเลยก็อย่างน้อยเราก็มีอุปนิสัย บุญกุศลมันเกิดได้อุปนิสัยกัน อุปนิสัยเนี่ยได้ แต่บางทีบางคนก็สงบ ก็ได้อานิสงส์มาก ความสงบเมื่อสงบแล้วเกิดปัญญายิ่งได้อานิสงส์มากเข้าไปใหญ่กำหนดให้เห็นความแตกต่าง อย่างที่ท่านว่าให้ได้นะมันจะเกิด ดวงปัญญาเห็นชอบเห็นธรรม ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญามันจะรู้จักเป็นศาสนาของภาวนามยปัญญา การนับถือ เป็นชาวพุทธเป็นนับถือศาสนาพุทธมันจะไม่งมงาย ให้เข้าใจเช่นนั้น น้อมนึกอุทิศส่วนบุญกุศลตั้งใจกันทุกๆคนแผ่เมตตาน้อมนึก